ซีพีเอฟ ได้ตระหนักในคุณค่าของพนักงานที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ที่มีการระบาดของโควิด -19 นะครับจึงได้ชูพนักงานคือฮีโร่ทำประโยชน์เพื่อสังคมและประเทศชาติด้วยการตอบแทนความเสียสละด้วยมาตรการ 4S นะครับเพื่อสร้างความอุ่นใจให้แก่พนักงานทุกคนครับ
พนักงานคือทรัพยากรอันมีค่าขององค์กร ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เราได้เห็นหลาย ๆ บริษัท หลาย ๆ ร้านค้า ร้านอาหาร หรือโรงงานต่าง ๆ เร่งหามาตรการช่วยเหลือเพื่อปกป้องพนักงานของตนเองอย่างดีที่สุด และหนึ่งในนั้นคือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ CPF พนักงานฝ่ายผลิตเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สุดในการทำให้ธุรกิจยังคงขับเคลื่อนไปได้ และช่วยสร้างความมั่นคงทางอาหาร ผลิตอาหารคุณภาพที่สด สะอาด ปลอดภัย ให้กับประเทศชาติในภาวะวิกฤตเช่นนี้
ในฐานะผู้ผลิตอาหารนะครับเราอยากให้คนไทยได้อิ่มท้องถึงจะยากจะลำบากอย่างไรก็ตามแต่ต่อให้สถานการณ์การระบาดจะแย่ขนาดไหนก็ต้องอิ่มท้องไว้ก่อนตั้งใจดีที่สุดในเรื่องนี้ก็คือการทำให้อาหารเนี่ยปลอดเชื้อปลอดภัยพนักงานจิตอาสาในโรงงานทุกคนทุ่มเทอย่างยิ่งกินนอนอยู่ที่โรงงานทำระบบซีลบับเบิลเพื่อให้โรงงานของเราเนี่ยปลอดภัยสามารถผลิตอาหารทุกกล่องออกมาได้อย่างมีคุณภาพและปลอดภัยที่สุดเรื่องของเมนูเราคิดว่าเราทำเหมือนกับการที่เราทำอาหารให้คนที่บ้านได้รับประทานด้วยกันเป็นอาหารที่มีคุณค่าที่ดี
คำกล่าวของ CEO คุณประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ สะท้อนถึงการตระหนักในคุณค่าของพนักงานอย่างชัดเจน และเป็นที่มาของแนวคิด พนักงานคือฮีโร่ เมื่อฮีโร่ทำเพื่อผู้อื่นทำเพื่อประชาชนและบริษัท CPF จึงตอบแทนความเสียสละด้วยมาตรการ 4S ประกอบด้วย Safe Seal Strong และ Stay เพื่อสร้างความอุ่นใจให้แก่พนักงานทุกคน Safe เราได้จัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของพนักงาน ให้แก่แรงงานชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยจะทยอยฉีดให้ครบ 100% รวมถึงวัคซีนที่รัฐบาลจัดให้ผู้ประกันตน ขณะเดียวกันได้เตรียมอุปกรณ์ตรวจคัดกรองโรคเบื้องต้นมากกว่าแสนชุดสำหรับพนักงานกลุ่มเสี่ยงตลอดจนนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ช่องทางเช็คอินสำหรับพนักงาน C Check In และของคนงาน W Check In เพื่อให้ทุกคนเก็บข้อมูลไทม์ไลน์ของตนเองและบริษัทสามารถติดตามดูแลพนักงานได้อย่างใกล้ชิด Seal เรามีมาตรการ Bubble and Seal เพื่อลดโอกาสการติดเชื้อ โดยจัดพื้นที่ในโรงงานหรือหอพักให้พนักงานไลน์ผลิต ดูแลความเป็นอยู่ อาหารการกิน ตลอดจนรถรับส่งในการเดินทางระหว่างที่พักและโรงงาน เพื่อป้องกันการติดเชื้อจากภายนอก จึงมั่นใจได้ว่านอกจากจะปลอดภัยสูงสุด ทั้งพนักงานและคนงานยังมีรายได้เลี้ยงครอบครัวได้อย่างต่อเนื่อง Strong หากพนักงานหรือคนงานติดเชื้อ เราเตรียมความพร้อมการเข้าถึงการรักษาให้พนักงานอย่างเต็มที่ ทั้งการสร้างโรงพยาบาลสนาม ซีพีเอฟ หนองจอก และสระบุรี การทำ MOU กับโรงพยาบาลปิยเวชและบางปะกอก 9 รองรับผู้ป่วยสีเขียว เหลืองและแดง ตลอดจนจัดเตรียมยาและสมุนไพรสำหรับรักษาพนักงานและครอบครัว ภายใต้การกำกับดูแลของทีมแพทย์ ตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขอย่างใกล้ชิด Stay นอกเหนือจากการประกาศนโยบายไม่เลิกจ้างแล้ว เพื่อให้พนักงานอุ่นใจ บริษัทยังดูแลช่วยเหลือพนักงานและครอบครัวอีกหลายมาตรการ เช่น ค่าเล่าเรียนบุตร เงินกู้ยืมฉุกเฉิน หรือการส่งอาหารพร้อมทาน ในโครงการ ซีพีเอฟ ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน กรณีคนในครอบครัว คู่สมรสและบุตร ได้รับผลกระทบจากการถูกเลิกจ้าง ซึ่งปัจจุบันมีพนักงานมากกว่า 2,300 ครอบครัว ได้รับความช่วยเหลือจากเรา
ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ร่วมกันทุ่มเทจิตใจนะครับพลังแรงงานทั้งหลายนะครับในการทำเรื่องดีๆร่วมกันในการร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคโควิดนะครับในครั้งนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณครับ
ทั้งหมดนี้เพื่อแทนคำขอบคุณฮีโร่ทุกท่านที่ปฏิบัติงานในสถานการณ์เช่นนี้ และตอบแทนทุกความเสียสละที่ร่วมสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประเทศไทย ขอให้มั่นใจว่าครอบครัว ซีพีเอฟ ไม่เคยทิ้งกัน เราจะผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกัน